สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ประจำเดือนเมษายน 2564 นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ให้ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันศุกร์ค่ะ โดยอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ แล้วก็สุขภาพค่ะ ชาววันศุกร์คะเดือนเมษายนนี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดูการงานก่อนนะคะ Three of Wands Queen of Swords Six of Cups Eight of Wands Nine of Pentacles 5 ใบที่อาจารย์จับขึ้นมานะคะ ชาววันศุกร์ทางด้านการงานนะคะ ถือว่าเดือนเมษายนนี้นะคะ เป็นดวงดีสำหรับท่านค่ะ ท่านมีช่องทางในการทำมาหากิน การงานที่ท่านหวังไว้จะเจริญก้าวหน้านะคะ มีลู่ทางต่างๆเข้ามานะคะ โดยว่ามีคนเกื้อหนุน มีคนคอยดูแลนะคะ ก็คือ6ถ้วยนะคะ 6ถ้วยอาจจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายก็ได้นะคะ คนที่รู้ใจกันนะคะ มาจับมือกันมาเป็นหุ้นส่วนกันทำให้งานนั้นผ่านไปแบบฉลุยนะคะ หรืองานต่างๆที่ท่านมีโปรเจกต์ไว้นะคะ ท่านสามารถทำได้แล้วก็ผ่านได้อย่างสะดวกสบายนะคะ เหมือนกับว่าเส้นทางนี้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ก็เหมือนกับดวงคนนะคะ ถ้าเวลาขึ้นก็ขึ้นแบบไม่น่าเชื่อนะคะ ไม่อยากคิดว่าสิ่งที่เราทำนี้จะประสบผลสำเร็จขนาดนี้ใช่ไหมคะ คือดวงคนเรานะคะก็มีขึ้นมีตกนะคะ แต่ว่าจากหน้าไพ่นะคะ ชาววันศุกร์ทางด้านการงานนะ ดวงท่านกำลังขึ้นนะคะ ดวงเฮง ดวงรวยนะคะ ถือว่าการงานดีมากๆนะคะ ส่งผลถึงการเงินด้วยนะคะ ก็ลองมาดูการเงินต่อก็ได้นะคะ ว่าตามที่อาจารย์พูดมานี้จะส่งผลจริงไหมนะคะทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าส่งผลทางด้านการเงินอาจารย์เห็น9เหรียญขึ้นมาแล้วนะคะ9เหรียญก็แสดงว่างานดีเงินดีเงินเด่นนะคะ มีสิ่งเดียวที่ต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือราชินีดาบค่ะ ราชินีดาบนะคะ บางครั้งนะคะ การที่เรามีพระเดชมากกว่าพระคุณนะคะ ก็จะทำให้ลูกน้องบริวารหรือคนที่อยู่ด้วยรู้สึกอึดอัด ไม่มีความสุขนะคะ ไม่ค่อยสบายใจ เพราะฉะนั้นนะคะจากหน้าไพ่ตรงนี้นะคะก็ผ่อนลงนิดนึงนะคะก็อย่าเคร่งเครียดมากเกินไปหรืออย่ามีอีโก้สูงมากเกินไปอย่ามีทิฏฐิมานะมากเกินไปนะคะพยายามประสานสัมพันธ์นะคะเอาความดีเข้าคุยกันเอาหน้าที่การงานที่เราคิดว่าพอพูดพอคุยกันได้อันไหนพออารมณ์อร่วยได้ก็อารมณ์อร่วยกันไปนะคะถ้าเด็ดขาดมากเกินไปมันก็จะพังได้เหมือนกับเส้นด้ายใช่ไหมคะ ตึงมากเกินไปก็ขาดหย่อนเกินไปก็ไม่ไหวนะคะ มาดูการเงินค่ะ Four of Wands Ace of Cups The High Priestess Judgment Justice การเงินนะคะท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะการเงินของท่านนะคะมีคนอุดหนุนมีคนค้ำจุนนะคะบางท่านนะคะอาจจะได้ทรัพย์สินมรดกจากครอบครัวนะคะเพราะไพ่สี่ไม้เท้าแล้วก็ไพ่ Justice แล้วก็ไพ่ Judgment ขึ้นมาพร้อมๆกันนะคะก็หมายถึงว่าท่านมีโอกาสที่จะได้มรดกได้ทรัพย์สินจากครอบครัวนะคะหรือไม่ก็ได้เงินนะคะได้เงินจากผู้ที่คอยดูแลอุปถัมภ์ค้ำจุนหรือว่าเป็นเงินด้วยความรักความเสน่หาก็ได้ถ้วยนะคะถ้าท่านเจอปัญหาอุปสรรคตอนนี้มัน ผ่านไปแล้วนะคะมันได้จบลงไปแล้วค่ะปัญหาอุปสรรคทางด้านการเงินที่ท่านเคยเจอนะคะตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทางที่สว่างไสวกับท่านนะคะชีวิตของท่านกำลังจะดีขึ้นนะคะแต่ก็นะคะอยากให้ระมัดระวังเรื่องหนึ่งนะคะ คือ Justice กับ Judgment ถ้ามาอยู่คู่กันตรงนี้นะคะที่อาจารย์อยากจะให้ระมัดระวังนะคะก็คือ Judgment กับ Justice นะคะไพ่ใบนี้นะคะให้ระมัดระวังในเรื่องเอกสารสัญญานะคะเอกสารสัญญาทางด้านการเงินนะคะอาจจะเป็นเงินกู้แบงก์กู้ธนาคารหรือว่าซื้อรถซื้อราหรือว่าเงินค้ำประกันนะคะก็ให้อ่านดีๆนะคะอะไรก็ตามที่เป็นเอกสารสัญญาที่เกี่ยวกับการเงินนะคะก็ดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะคะเพราะว่า2ใบนี้ขึ้นมามีโอกาสที่จะมีปัญหาค่ะ ความรักนะคะคนโสดค่ะ The Empress Ace of Cups Knight of Cups Four of Swords Four of Pentacles คนโสดนะคะท่านมีคนเข้ามาแล้วเป็นคนดีด้วยนะ The Empress นะคะถ้าเป็นท่านชายถือว่าจะได้คู่ที่นะคะมีความเพียบพร้อมทุกอย่างทางด้านหน้าที่การงานกิริยามารยาทเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะมีความสุขสมบูรณ์ในชีวิตนะคะพื้นฐานครอบครัวมาดีอย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าท่านหญิงนะคะท่านจะเจอเนื้อคู่นะคะคู่ที่มีความพร้อมเหมือนกันนะคะท่านมีโอกาสสะดวกสบายเป็นคุณหญิงคุณนายได้สบายนะคะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะแต่บางครั้งนะคะท่านอาจจะเจอคนที่มีลักษณะเงียบขรึมนะคะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาก็คือสี่ดาบตรงนี้นะคะทำให้เราไม่มั่นใจว่าเขารักเราจริงไหมนะคะหรือว่าเขา คิดอะไรอย่างไรเราดูไม่ค่อยออกใช่ไหมคะหน้าไพ่นะคะมั่นใจได้เลยว่าเขารักนะคะเพราะว่าหนึ่งถ้วย The Empress นะคะแล้วก็สี่เหรียญก็คือการแอบชอบแอบปลื้มกัน อัศวินถ้วยก็คือการกำลังจะเดินทางหากันค่ะคนโสดนะคะเดือนเมษายนนี้นะคะคนที่เกิดวันศุกร์นะคะท่านกำลังจะมีคนดีๆเดินเข้ามาในชีวิตทำให้ชีวิตสดใสนะคะเหมือนกับว่าฟ้ากำลังจะเปิดนะคะเปิดให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านเพราะว่าจากที่อาจารย์ดูมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินคนรักนะคะดีหมดเลยค่ะแล้วคนมีคู่ล่ะคะเป็นไงบ้างคะใบแรกค่ะ The Emperor Knight of Swords Wheel of Fortune Page of Cups Knight of Wands คนที่มีคู่นะคะอาจจะเครียดหน่อยนะคะ8ดาบนะคะเครียดเพราะอะไรคะเครียดเพราะว่าอีกคนนึงนะคะเป็นเหมือน The Emperor นะคะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูงเขาทำอะไรเขาจะต้องหวังความสำเร็จแต่อีกคนนึงนะคะเป็นเด็กถือถ้วยอยู่นะคะก็คือยังมีความอ่อนหวานมีความอ่อนโยนในตัวนะคะเหมือนกับว่าคนหนึ่งจะเป็นผู้ใหญ่มากเกินไปแต่คนหนึ่งก็เป็นเด็กมากเกินไปอย่างนี้นิสัยอาจจะตรงกันข้ามกันทำให้เกิดการเครียดได้ในบางครั้งบางคราวนะคะก็คือ8ดาบนี้นะคะหรือบางครั้งนะคะอาจจะเป็นว่าอยู่ห่างไกลกันนะคะ The Emperor อาจจะหมายถึงชาวต่างชาติต่างภาษาได้นะคะช่วงนี้นะคะท่านต้องการให้กงล้อชีวิตตรงนี้หมุนให้ท่านได้เจอกันกับเขาเจอกันกับคนรักที่ท่านรอคอยแต่ว่าท่านก็ยังอยู่ในสภาวะที่รออยู่นะคะถ้าก้าวดาบขึ้นมาค่ะ แต่โดยภาพรวมนะคะคนที่มีคู่นะคะความรักของท่านนะคะสานสัมพันธ์ต่อไปได้ดีนะคะถ้าเป็นคู่ที่มั่นหมายแต่งงานแล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินมรดกมีโอกาสที่จะได้ลูกได้บริวารเพิ่มขึ้นนะคะก็คือเด็กถือถ้วยนะคะแล้วก็ได้ ถ้ามีโอกาสได้บุตรนะก็เป็นบุตรดีด้วยเด็กถือถ้วยนะคะเป็นสัญลักษณ์ของเด็กกตัญญูนะคะถือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนค่ะ อัศวินไม้เท้านะคะถ้ามองในเรื่องความรักนะคะความรักของท่านพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะคะก็คือสานสัมพันธ์ไปได้ถ้าเป็นครอบครัวอยู่แล้วครอบครัวก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะถ้าเป็นคนที่คบหาดูใจกันมานานนะคะท่านมีโอกาสที่จะมั่นหมายแต่งงานนะคะแต่ในช่วงนี้ท่านอาจจะเครียดนะคะเครียดเพราะว่าห่างไกลกันไหมหรือว่าเครียดเพราะว่าลักษณะนิสัยแตกต่างกันนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วท่านทั้งสองก็คือคู่กันนะคะ ต่อไปสุขภาพค่ะ Six of Swords Five of Swords สุขภาพนะคะของชาววันศุกร์นะคะอาจจะเป็นนิ่วเป็นไตนะคะก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะส่วนอื่นๆนะคะถ้าท่านเคยผ่านการผ่าตัดมาแล้วนะตอนนี้นะคะอาการของท่านกำลังจะดีขึ้นนะคะแต่ท่านถ้า แต่ถ้าท่านไหนนะคะยังไม่เจอปัญหาแบบอาจารย์ว่ามานะคะก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องนิ่วเรื่องไตนะคะเพราะว่า6ดาบแล้วก็5ดาบขึ้นมานะคะดาบทุกใบคือปัญหาคืออุปสรรคแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะดวงของชาววันศุกร์นะคะมีโอกาสที่จะเจอปัญหาหนักๆเกี่ยวกับสุขภาพเหมือนกันนะคะก็ลองไปเช็คสุขภาพดูค่ะ เกี่ยวกับโชคลาภล่ะคะ The Magician The Lovers โชคลาภท่านอาจจะได้จากคู่รักนะคะหรือจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากการไหว้พระขอพรอย่างนี้นะคะท่านมีโชคมีลาภนะคะแต่ไม่ใช่โชคใหญ่ลาภใหญ่นะคะแต่ว่ามีไหมมีแน่นอนค่ะ ชาววันศุกร์คะอาจารย์ได้พยากรณ์ดวงประจำเดือนเมษายน 2564 ไปแล้วนะคะโดยภาพรวมนะคะการงานดีการเงินดีนะคะความรักของคนโสดนี้ยิ่งดีนะคะจะเจอคนดีๆเจอเนื้อคู่นะ แต่บุคลิกอาจจะเงียบขรึมนะคะเราอาจจะไม่มั่นใจแต่จากหน้าไพ่อาจารย์มั่นใจเลยว่าเขาคนนั้นรักและเขากำลังจะเดินเข้ามาค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะก็อาจจะมีการไม่เข้าใจกันบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะว่าบุคลิกลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วถือว่าดีสานสัมพันธ์ต่อได้ส่วนท่านไหนที่แต่งงานแล้วนะคะมีโอกาสที่จะได้ลูกหลานนะคะเพราะเด็กถือถ้วยเราก็ได้ อภิชาตบุตรด้วยนะคะได้ลูกดีนะคะ ส่วนสุขภาพก็ระวังโรคนิ่วโรคไตนะคะโชคลาภเล็กๆน้อยๆค่ะ อาจารย์จบการพยากรณ์ลงไปแล้วนะคะอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วนะคะอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ